เรามาร้องเพลงกันให้เราตาเตือนใจอ้าวปาม จ้า จ้าจ้าปามปาม อ่ะ อ่ะเราทำงานด้วยกัน อ่ะเราจะเป็นคนไทยเราผูกสายใยเอาไว้ด้วยกัน เราสมัครสมานมาประสานเพื่อความสัมพันธ์ เรามาร้องเพลงกันให้เราตาเตือนใจอ้าวปาม จ้าฮึบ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  จ้า อ่ะทุกคนหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้อาจารย์หันหน้ามาทางโน้นโอเคเวลาจะปามเนี่ยเราจะทำท่าแบบนี้นะครับมือแตะเข้ามา ปามปามปาม ปาม อีกแค่หนึ่ง เอาเลย หันหน้ามาหากันหันหน้ามาหากันนะหันหน้ามาหากันนะ หันหน้านะ อ่ะ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหัวไหล่ก้อนนั่นแหละ เล่นตัวหนึ่งสองสามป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 ามอ่ะปามปามปามโป๊ะปาม เออปาม น่ารักโอเคหันหน้ามา พอเราทำงานด้วยกันเอามือขวาอย่างนี้นะครับเราทำงานด้วยกันมาผูกสัมพันธ์กันไว้ก็อย่างนี้นะไม่ใช่ คนไร้อารมณ์มันไม่เอา มันต้องมีอารมณ์ด้วย เราทำงานด้วยกันมาผูกสัมพันธ์กันไว้นะเราจะเป็นคนไทยเราผูกสายใยเอาไว้ด้วยกันจ้า โอเคไหมครับหันหน้ามาหาคู่มือขวาก่อน มือขวาก่อนมือขวา มือขวาหนึ่งสองสามเราทำงานด้วยกันมาผูกสัมพันธ์ อ่ะมือซ้ายเราจะเป็นคนไทยเราผูก สองมือเราสมัครสมานมาประสานเรื่องความสัมหยุดหยุดหยุดแค่นี้ก่อนหยุดแค่นี้เอาปามถึงตรงวักนี้เลยหนึ่งสองสามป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 าม จ้าเฮ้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 ปาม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  เราทำงานด้วยกันมาผูกสัมพันธ์กันไว้ เราจะเป็นคนไทยเราผูกสายใย สองมือเราสมัครสมานมาประสานเรื่องความ หยุดครับหยุดมือหยุดไว้ ดูนะครับพอบอกว่าเรามาร้องเพลงกันให้เอามือขวาเกี่ยวกันอ้าวมือขวาเกี่ยว มือขวาเกี่ยว หันหน้ามากันเลยขวาเกี่ยวแล้วก็หมุนไปหนึ่งรอบเเรามาร้องเพลงกันให้สำราญเลย แล้วหยุดก็อยู่ที่เดิมคนที่อยู่วงนอกก็อยู่วงนอกคนที่อยู่วงในก็อยู่วงใน โอเคหันหน้าหากันใหม่มือประสาน โอเค เรามาร้องเพลงกันหนึ่งสองสามเรามาร้องเพลงกันให้สำราญเลย หยุดครับหยุดวงใน วงนอกเสร็จแล้ววงในก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เปลี่ยนปล่อยคู่ไปวงนอกก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเปลี่ยนคู่ใหม่ อ่าเปลี่ยนคู่ใหม่เปลี่ยนคู่อ่าเปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ไปยังเปลี่ยนคู่ไปยัง เปลี่ยนแล้วหันหน้าชนกันแล้วก็ปาใหม่หนึ่งสองสามปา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 โป๊ะ อ่าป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 า ปา อ่าอ่าเราทำงานด้วยกันมาบุกกันอารมณ์ใส่หน่อยต้นต้นเราจะเป็นคนไทยเราภูมิใจเออเอออ้าว่าอ้าเราสมัครสมาคาประสานเรื่อง แก้วแก้วเราร้องเพลงกันให้สำราญเลยเรียกก็ปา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  ปาปาปา ปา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  ปาปาปา เราทำงานในการมาบุกสัมพันธ์กันไว้ เราจะเป็นคนไทยเราผูกสายใยไว้ที่กันจ้ะเราสมัครสมานอาประสานเรื่องความสำคัญนะเรามาร้องเพลงกันให้สำราญเลิกใจนะปาปาปา ปาปาปา ปาปาปา ปาปาปาเราทำงานด้วยกันมาบุกสัมพันธ์ เราร้องเพลงกันให้สำราญเลิกใจ เราทำงานด้วยกันมาบุกสัมพันธ์กันไว้ มาประสานเรื่องความสัมพันธ์ ให้สำราญเลิกใจ เราทำงานด้วยกันมาบุกสัมพันธ์